สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคสพารวย channel ครับเมื่อนี้แอดพาพี่พาน้องไปพบกับอต้นเศรษฐีโค้งสุดท้ายครับ ซึ่งขณะนี้ทีมงานก็อยู่ที่นั่นครับมนทการพารวยเจตุพารวยครับก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอาพี่น้องเข้ามาฟังมาเบิ่งนำกันครับว่า เมื่อนี้อต้นเศรษฐีเพิ่นสิมีแนวทางตัวใดฝากพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับอต้นเศรษฐีครับงวดที่ผ่านมาครับ วิ่งซีตัวเดียวครับบนครับเข้าเต็มๆครับของอต้นเศรษฐีเลขวิ่งเลขติดเพิ่นบ่เคยหลุดครับ
ไอ้สูมันยันได้เปรียบมันมันคืออยากให้คนเบิ่งอะนะ
อืม มันเฮ็ดนั่นคอนเทนต์ให้คนได้เข้าไปเบิ่ง
เออเฮ็ดเฮ็ดให้ตื่นเต้นเนี่ยคนได้เบิ่ง
ผีเขมรแซงทางโค้ง
ทางนี้ก็ผีแปดศอกทางบนก็ผีเขมร ผีเขมรมาแรงแซงทางโค้ง เรียกว่ามาหงายหลังต่ำแล้วว่ามีจักตัว
เขา
อ๋อเราไป สรุปรถงวดนี้
เจตังมาไปนี่
อ๋อเจ๊ ใช่ละ
อยู่ในรถครับ
คุยถาเลยจ้ะเพราะว่าเจตังเราเฮ็ดอันธุระอยู่ อ่า เราเฮ็ดธุระของเรา
อ่ามันก็มีเลข ประมูลเลขประมูลนำมาท่านใดกันเนาะ
เลขประมูลท่านใดจักเลขเลยค่ะเพราะว่ามันเพิ่งจะมาเพราะว่าตามแตะงวดก่อนนี่แล้ว
ท่านใดจักเลขเนาะ อ่า
งวดก่อนนี่เขาเด้เนาะปูเนาะ
เอางวดก่อนก็ให้ เขาแต่ว่าข้างล่างไปแตกบนสามตัวเนี่ย
มานั่งพี่เจ้าเจ้ามานั่งพี่เฝ้ากล้อง
ข้างล่างก็ไปแตกบนสามตัวเนี่ย
ค่ะ
เลขประมูล
เลขประมูลแตกสามตัวเนาะค่ะ
อ่า ข้างล่างไปแตกบน แต่ว่าข้างบนก็มาคือเก่าแหละเน้นที่เลขวิ่ง
เน้นที่เลขวิ่ง
อืม
วิ่งสี่
วิ่งที่เลขวิ่งแล้วก็เลข
แล้ววิ่งสี่ตัวเดียวโดดๆเลยงวดบางหันเนาะปูเนาะ
<laughs>
เข่าซ้ำ
เนี่ย
เออผู้ใดก็ว่าตั้งแต่
ออกเอียงก่อ
มันก็ออกหกหกสี่สอง
สี่สอง
ลางแล้วแต่ว่าล่องไห้ลางไปออกบน
เนี่ยบนวิ่งวิ่งสี่
บนวิ่งสี่
อ่าตอนสรุปบ่ได้มาเนาะ
จ้าตอนสรุปบ่ได้มากค่ะ
ข้างล่างวิ่งศูนย์กับสี่
ค่ะ
อ่า เน้นศูนย์ข้างบนวิ่งสี่กับ สี่กับอ่า เอ๊ะมัน สี่กับศูนย์คือกัน
ค่ะ
เน้นสี่ มันหกสี่ศูนย์
วันนี้บ่
บองวดบังหัน
บ่หอดว่าหัน
งวดที่ผ่านมา
งวดผ่านมา เอา เอากันยังนี่
จ้านมัสการค่ะปูนมัสการค่ะ
เอาเอาเอา เอามาติดตามแนวทางกันอันนี้ก็เป็นเลขชุดโต๊ดฝาก เอฟ ซี
โอ้ชุดโตด
ชุดโต๊ดบนนี้บ่ค่อยหลุดเด้ชุดโต๊ดบน
อืม งวดบังหันกับเขาชุดโตดบนบ่ค่ะ
งวดบางหันชุดโต๊ดบนเขาเขา
จ้า
แต่ว่าอยู่ในชุดที่อาจารย์เอาไป อ่าเฝ้าแต่ว่าตอนสรุปเขาอยู่ในชุดโต๊ดบน
ค่ะ
ของวันจันทร์เนาะอาจารย์ก็เสียเลขอยู่ในแนวทาง
ค่ะ ค่ะ
บอกจากเลขกำลังวันเนาะ
ค่ะ
งวดที่แล้วก็หกสี่สอง
ค่ะ
ข้างล่างก็ศูนย์เก้าเนาะ
ค่ะ
เข้าสามตัวบนสองตัวล่าง
ค่ะ
สองตัวล่าง
น้ำดื่มมาให้ครับ
งวดนี้ก็วันจันทร์คือกัน
ขอบคุณค่ะ จ้า
งวดนี้ก็เลขออกตรงวันจันทร์ก็
เนี่ยซุ่มซุ่มพอท่านมาเนาะ
มีตามนี้
ค่ะ
ตามนี้แต่ว่าชุดโต๊ะอาจารย์คัดเน้นออกมาให้แล้วมีสิบชุด
ค่ะ
สิบชุดก็เน้นไป หกชุดก็มี สองสามเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสองหกเจ็ดสามหกเจ็ดเก้าหกเจ็ดก็มีสิบชุดที่เน้นๆโต๊ดเป็นสามตัวโต๊ดได้พี่น้องเด้อกันไพ่มักเต็งก็หาสิบหน่วยเอาเอง
โอ้
อยู่ในเด็กกำลังวัน
อืม
ก็ มีสูตรดับสูตรดับนี่เพื่อ อันนี้ก็ดับต่อเนื่องมาเป็นสิบสิบงวดแล้วล่ะ
ค่ะ
อันนี้สูตรดับสูตรที่หนึ่งอันนี้สูตรที่สอง อ่ะก็จะมีหลายสูตรสูตรที่สองแล้วก็มีสูตรที่สามที่สี่
อืม
มีสูตรดับสี่สูตรนี่ก็ ก็บ่แม่นว่า อันนั้นดอกก็เพียงแต่เฮ็ดมาขึ้นมาเพื่อที่หาแนวทางเลขเด่นเนาะ
ค่ะ
ในสูตรของอาจารย์สูตรกำลังวันอาจารย์ก็สิคัดหาเลขเด่น คือหาเลขเด่นเราก็ต้องมีเลขเลขสูตรดับมาประกอบนำ
ค่ะ
อ่าเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกลเด้อพี่น้องนี่คือสูตรดับ
<laughs> เลขออกอยู่บางกอกคนบอกอยู่สกล
อ่า อ่า นี่สูตรดับสูตรที่หนึ่งอ่าดับตรงโตหาศูนย์ศูนย์หาหกสองสองหกเจ็ดสี่สี่เจ็ดแปดสามสามแปดเก้าห้าห้าเก้าหนึ่งสี่สี่หนึ่ง
ค่ะ
ดับบนดับล่างดับหนึ่งสามสิบแปดประตูบนล่างห้ากับสามสิบแปดประตูบนล่างแปดกับสามสิบแปดประตูบนล่างร้อยสิบสี่ตัว
ค่ะ
รวมกับตัวนี้อืมก็อีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองร้อยสามสิบร้อยสี่สิบตัวก็รวมกับตัวนี้อีก นี้ตรงตัวดับทุกตัวบนล่าง เลขสัวตรงขีดสีแดงๆอ่า
โอ้เลขสิออกตรงขีดสีแดง
ที่อยู่เนี่ยเด่นรวยเนี่ย เด่นเด่นเด่นรวยในสูตรดับ อ่างวดนี้ก็สิเหลือหาชุดมีสี่หกสี่เก้าสองเก้าเจ็ดสามหกเจ็ด เด่นที่สุดคือสองเก้ากับสี่หกกับสี่เก้าก็คือเนี่ยตามนี้หกสี่เจ็ดสามสามเจ็ดสี่หกนี่สามเจ็ดนี่เด่นละสองชุดเก้าสี่สี่เก้านี่เด่นละเนี่ยคือสามเจ็ดกับสี่เก้า
ๆค่ะ
อ่าเด่นแล้วก็สองเก้าสองเก้าไม่ติดดับ อ่าสองเก้าก็เด่นอยู่ในสูตรนี่ อ่าตรงตัวดับทุกตัวนี่สี่สูตร สูตรหนึ่งสูตรสอง สูตรสามสูตรสี่ดับสี่สูตรของอาจารย์ กองสลากไม่มีเลขดับเด้อ เอฟ ซี แต่อาจารย์ที่มีเลขดับนี่เพื่อที่จะคัดในเลขกำลังวันของอาจารย์ที่ได้ชุดแก่นแขนสรุปให้เนาะ
ค่ะ
เอออากมาว่าแนวทางตามสูตรตัวบันนี้อันนี้ก็เลขดับก็พักกันแคปเอาอืม
ค่ะ จ้า ค่ะ เลขดับ
ดับบนดับล่างเป็นแนวทางอาจารย์ที่จะ เรียบเรียงที่มาจะคิดอยู่ในเลขกำลังวันตรงนี้
ค่ะ
ดับไผดับมั่นมักไผมักมั่นเด้อพี่น้องพิจารณาเลขออกที่บางกอกคนบอกอยู่สกล <laughs> อ่ะชุดโต๊ดกันได้กันแล้วเนาะ
ค่ะชุดโตด
เอามาดูเลขประมูลล่าง
เลขประมูล
เลขประมูลล่างงวดที่แล้วให้สองกับสี่
ค่ะ
เจาะให้สี่หกเม็ดเดียวไปออกสามตัวบนหกสี่สองเนาะ
ค่ะ
เออก็เลย แต่ว่าเลขวิ่งของอาจารย์สูตรของอาจารย์เองอ่าให้ศูนย์กับสี่กับเขาที่ศูนย์เนาะอ่าก็โอเคกับเขางวดนี้
ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเลขซองล่างหกหมื่นเนาะงวดนี้เพิ่นพิเศษให้เพิ่นให้วิ่งได้วิ่งที่เจ็ดเม็ดเดียว
อืมสาธุ
อ่าลองที่เลขหกเพิ่นเจาะมาให้เม็ดเดียวไม่ต้องกลับคือหกเจ็ด
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์ก็เลยกันเอาไว้สำหรับผู้ เอฟ ซี ติดตามไม่ผู้ชื่นชอบหรือว่าผู้มาเบิ่งไม่ก็พิจารณาเด้อ
ว่าหกแปดแล้วเนาะ
อ่าเฮาทุนหน่อยเฮาก็เลือกเอา
อืมว่าหกเจ็ด
แต่อาจารย์ให้กลับเอาไว้เพื่อความไม่ประมาทเนาะ
ค่ะ
อันนี้ซ่องซ่องประมูลล่าง
ซ่องประมูลลาง
มานี่มาเบิ่งเลขซองประมูลบน ไม่เคยพลาดนะเนี่ยงวดที่แล้วก็ประมูลล่างสำหรับคนทุนเยอะก็ได้สามตัวเนาะ
ค่ะ
ได้สามตัวเพราะว่าไปขึ้นบนอันนี้ถ้าจะเอาขึ้นบนนะเลขประมูลล่างเนี่ยก็เอาหกเจ็ดถ้าจะเอาสามตัวก็เอาหลักร้อยอาจารย์ใส่คือสอง
ค่ะ
เป็นสองหกเจ็ดเอาหลักเจ็ดเอาเจ็ดหลักร้อยไปใส่ก็เป็นเจ็ดหกเจ็ดนี่ไปบนได้เนาะพี่น้องแคนแคนอ้าวจะเล่นพรเอามาติดตามแนวทาง
นมัสการค่ะ ค่ะ
อ่าสำหรับผู้ติดตามในเลขอ่าซ่องหกหมื่นล่างนี่ก็คงจะเข้าใจกันดีเนาะ
ค่ะ
เดินดีงวดที่แล้วก็ไปขึ้นบนสามโต
ค่ะ
สำหรับงวดนี้ก็เพิ่นให้วิ่งพิเศษมากผู้ใหญ่ใจดีก็ขอขอบคุณได้หลายสำหรับสายวิ่งสายหลุดไม่ควรพลาดเพิ่นเจาะมาให้หกเจ็ดกับเจ็ดหกถ้าจะเอาขึ้นบนสำหรับผู้มีงบมีทุนเนาะเก่าสองใส่สองนี่อาจารย์ในหลักร้อยสองกับเจ็ดก็มีสองหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดไปบนแคนแคนอ่าแล้วทีนี้มาดูเลขซองบนอ่าเลขประมูลเนาะเลขบน
ค่ะ
เลขซองห้าแสนเนาะพี่น้องอ่างวดนี้เพิ่นก็ให้พิเศษมาบนวิ่งสองรองที่เลขเจ็ดงวดที่แล้วก็สายวิ่งสายหลุดก็สมดังใจปรารถนาไปเนาะอ่าแต่ว่าตัวเจาะเพิ่นก็บ่เข้าเพิ่นให้สามกับสี่ก็ออกสี่สองเฉพาะเลขประมูลนะ เอฟ ซี ยังงงเด้อผู้เบิ่งใหม่ผู้เบิ่งเก่าติดตามสูตรเลขเฉพาะเลขอ่าซ่องบนซ่องล่างนี่ไม่เคยพลาดสำหรับสายวิ่งสายหลุดข้ามปีมาแล้วเด้องวดนี้ผู้ใหญ่ใจดีเจาะมาให้เม็ดเดียวเจ็ดเก้าสองไม่ต้องกลับบนอย่างเดียวอ่ะพิจารณาเอาวิ่งสองรองเจ็ดในสูตร
เจ็ดเก้าสองบน
อ่ะดูที่ว่าตัวดับมีไหม
แม่น
ตัวดับ
ผล
ตัวดับไม่มีเก้าสองไม่ดับเก้าสองไม่ดับโอเคผ่านอ่าสูตรดับนี่คือเอาไว้หาเลขเด่นๆนะพี่น้องหาเลขเด่นๆในสูตรกำลังวันของอาจารย์นี่ซื้อแต่ใครจะไปดับในเลขของตัวเองหรือว่าเลขที่ชื่นชอบก็เอาแต่ถ้าใครเนี่ยอยากเลือกอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ไม่เคยพลาดงวดนี้มีช่วยกันอยู่ห้าชุดเนาะแขนแขนเอาแคบเอาห้าชุด ไม่เคยพลาด
ที่แนวตากฝน
อ่า
ฝนก็มา
นั่นแหละพักกันเอาฝนมานำ <laughs> เอออากาศดีเอาฝนมานำ
มาพร้อมความชุ่มชื่น
เออ
ขอบคุณมากความ
อ่ะ ก็เบิ่งกันต่อไปนี่ซ่องล่างก็แคปเอาเด้อเอาไปพิจารณาเอานี่ซ่องบน เฉพาะสายวิ่งสายรูดนะ ใครมีเลขดีเลขเด่นเลขที่ชอบเอามาจับใส่ เลขล่างนี่มาจับใส่เจ็ดกับหกเลขบนเรามาจับใส่สองกับเจ็ดเนาะเป็นเน้นวิ่งที่สองแล้วก็เจาะให้ตามที่เห็น
ค่ะ
อ่ะกะอาจารย์ก็แปลให้เลขสำเร็จสำหรับผู้มาเบิ่งใหม่ ผู้มาเบิ่งใหม่เลขประมูลบนนี่บางคนแปลว่าเป็นได้นี่เพิ่นให้เจ็ดเก้าสองบางคนแปลว่าเป็นเนาะ อ่าบางคนก็สิตัดออกแต่เก้าสอง อ่าวิ่งสองแต่ว่าอาจารย์ก็แปลเรียบร้อยคือตัวนี้คือเก้าเจ็ดเก้าสอง สองเจ็ดก็เน้นเก้าสองนี่แหละ
ค่ะ
เก้าสองชนชนสูตรของอาจารย์อ่ะอันนี้สำหรับ สำหรับอ่าแปลเลขช่องประมูล อ่ะก็มาเบิ่งอ่าในแนวทางสูตรพิชิตความรวย เดินดีสี่ห้าปีไม่เคยพลาดอันนี้ก็สายรูดสายวิ่งเนาะ
ค่ะ
เรียบเรียงดีๆได้พี่น้องแต่ละสูตรเรียบเรียงให้ดี สูตรนี้งวดที่แล้วให้ตรงนี้ศูนย์เก้า ตำแหน่งวิ่งรูด อยู่เลขศูนย์ปรากฏว่าเลขออกศูนย์เก้า ตำแหน่งเจาะอ้าวศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งปรากฏว่าเลขออกศูนย์เก้า ตำแหน่งเลขเก้าก็เก้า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 ศูนย์ก็ออกศูนย์เก้า นี่อาจารย์จับให้เรียบร้อยแล้วชุดเต็มอยู่นี่สองแถวมี สามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ด สองสองสองสามสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ด อยู่ในนี่แต่เด่นสองแถวที่ที่สองตัวท้าย ท้ายวิ่งลูดเนาะ
ค่ะ
สี่งวดห้างวดให้หลังนี่ถ้าจำไม่ผิดนะบนบน บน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  บนล่าง แล้วก็มางวดเมื่อกี้ล่างล่างงวดนี้คาดว่าน่าจะเป็นบนล่างนะ ตัดดับให้เรียบร้อย
อืม
<laughs> แค่นี้นะแค่นี้ แต่อันนี้ชุดเต็ม
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องแคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ
ศูนย์สี่อ่าสองสี่นี่ออกไปแล้วแล้วแต่ชอบ อ่าเห็นว่า
มาแห้งแล้วบัดนี้
อ่า จุดเลขคักๆบาท
ถือกคักๆบ่อาจารย์
เอา เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา อาจารย์สรุปในสูตรของอาจารย์
อาจารย์สรุปในสูตรของอาจารย์เด้อพี่น้องเด้อ
สูตรนี้นะสายวิ่งสายลูดสายเจาะนะ เอาไปจับใส่เลขตัวเองชอบนะไม่มีพลาดไม่เคยพลาดนะแต่อ่านดูนะนี่บนล่าง
ค่ะ
สูตรนี้ไปบนไปล่างนะ
ค่ะ
ไปได้ทั้งบนไปได้ทั้งล่างงวดที่แล้วล่างล่างงวดก่อนบนล่างงวดก่อนบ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 นอ่า แล้วแต่ไผที่มักคือสูตรบนล่าง
ค่ะ
เออ แล้ววันนี้อาจารย์สรุปให้แคนแคน ในสูตรของอาจารย์สิบเก้าสูตรรวมแล้วได้แบบนี้
โอ้ อันนี้คือร่วมหมดสูตรแล้วบ่ค่ะ
อันนี้สูตรของอาจารย์เอง
โอ้ค่ะสูตรของอาจารย์เอง
สูตรของอาจารย์เอง รวมทุกสูตร รวมเลขเด่นรวย
ค่ะ
วันนี้วิ่งที่สองรองที่เจ็ด
ค่ะ
ชนเลขประมูลนะ
จ้า
เลขประมูลคนกับชนอ่าเลขประมูล ชนที่เลขประมูลเหมือนกัน เนี่ย เลขประมูลคนวิ่งสองรองเจ็ดเหมือนกัน
จ้า
อ่าของอาจารย์ก็เด่นสองเก้าแต่เป็นหกสองเก้าสองสามเจ็ดพี่น้องจับตาเด้อ ตรงตรงไม่ต้องกลับเหมือนกัน
ค่ะ
<laughs> สิบเก้าสูตรร่วม ตัวรองสามเจ็ดอันนี้ไม่มีนะเลขประมูลไม่มีเนาะ
ค่ะ
แต่สามเจ็ดนี่แปลกพิสดารชนสูตรนี้เนาะ แม่นบ่
ค่ะ
ชนสูตรพิชิตความรวย อันนี้รวมรวมสิบเก้าสูตรเด้สิบเก้าสูตรรวมแล้วบนวิ่งสองรองเจ็ด ได้สองเก้าแขนแขนร่องสามเจ็ดหกสองเก้าสองสามเจ็ด ล่าง เหมือนเดิม ว่า
สี่
งวดที่แล้วอาจารย์บอกสี่เม็ดเดียว
สี่เม็ดเดียวค่ะ
หลักสิบด้วยแม่นบ่
จ้า เข่าเลยค่ะ
<laughs> แล้วก็ศูนย์กับสี่ล่างมาตัวหนึ่งมาศูนย์แม่นบ่
จ้า ค่ะ
งวดนี้บนไม่มีสี่แต่ล่าง
ลางมีสี่
น่าจะทนอยู่ที่เก้าสูตรสี่น่าจะเด่นมาก
โอ้สี่เด่นค่ะ
ล่างวิ่งสี่ ลองหกจับชุดแคนแคนหกสี่
หกสี่
กับน้ำสี่หก
จ้า
ตัวรองสี่เก้า ตัวกันสี่สี่ตัวรองเด่นสุดคือสี่สามเพราะเอียง เนี่ยเลขสามนี่สามารถไปบนล่างได้เนาะ
จ้า
ก็สี่สามเด่นที่สุด
ค่ะ
ในในในตัวรองนะแต่อาจารย์เน้นให้
ค่ะ
เพราะว่าเลขปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสี่นี่พระท่านออก
จ้า
ในเมื่อสี่ราศีออกมาอาละวาดแล้วสี่ก็ต้องอยู่
ค่ะ สี่ตรงย่างนั่นบ่ค่ะ
เมื่อกี้มาเป็นบ้านบนบ้านมาเป็นบ้านล่างเนี่ยบ้านเนี่ย
จ้า
อ่านี่อาจารย์ในวิ่งสี่ล่องหกอันนี้คือสรุปแข่งๆของอาจารย์ แต่คนที่มาดูใหม่เนาะยังดูไม่ทันก็ดูตามสูตรนะสูตรนี้เดินดีข้ามปีแต่แคบแล้วนี่ก็เลขประมูลบนประมูลล่าง เฉพาะเลขประมูลนี่สายวิ่งสายรูดนะห้ามพลาดนะ อันนี้ตัวแปรเลขประมูลตัวแปรเลขประมูลนี่เด่นเก้าสองเพราะว่าเขาไม่ต้องกลับ
จ้า
แต่ของอาจารย์ไม่ต้องกลับเหมือนกัน
จ้าสองเก้า
<laughs> สองเก้า
กระซ้ำ
น่ะ
กลับเรียบร้อย
ไม่
ซ้ำซ้ำกลับ
ก็ ก็เหมือนกับกลับเรียบร้อยแต่
ค่ะ
อันนี้ของของเลขประมูลเนาะ
คนละสูตร
อ่าคนละสูตรเลขประมูลเขาก็แน่ อากา
คือตัวนี้เนาะค่ะเนาะ
อันนี้คือรวมสูตรสิบเก้าสูตรของอาจารย์ส่วนอันนี้ก็แยกออกไปเป็นเลขประมูล
ค่ะ
เลขประมูลก็อยู่ที่คนติดตามเนาะ
ค่ะ
ค่อนข้างที่จะ เข้าออกไปก็อั้น
อ่าขออนุญาตถามด้วยค่ะแอดมินมาใหม่เจต่างคนผู้ไทยค่ะงวดงวดที่ผ่านมาเลขเลขเขาบ่ค่ะ
เออ เข้าเข้าเข้า
ค่ะ
ซองประมูลล่างงวดที่แล้วเอ๊ะทางช่องอ่าเพิ่นได้มาเนาะ
มาอยู่ค่ะเจตู่กับมนทการมาค่ะ
เออ เออมนมนมนตการก็มาเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าตอนมนตการ เลขนากี่อันเพราะเพิ่นช่องไง
<laughs> นี่
ทายไปแล้วนี่ซื้อมาได้ได้พี่น้องเฝ้าหาเด้อ
สาธุ
มนทการ
อ่าเพราะว่า
สาธุปูว่าส่องใหญ่ว่าซั่น
อันนี้อันนี้โค้งสุดท้ายของอาจารย์เพิ่งสออกมาเป็นเป็นอ่าในในแนวทางที่แอดมินมาทายเนี่ยเป็นเป็น
ค่ะ ค่ะ
เป็นผู้แรกที่ได้ทาย
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์ที่มีชุดสรุปเนาะ
โอ
ค่ะ
้อาจารย์เพิ่งสรุป
อ่าคันไผคัน คันช่องใดได้มาทายช่องสรุปก็สิเห็นตัวแขนแขน
โอ้
อ่า
นี่คือตัวแข็งแข็ง
คัดแคนแคนเน้นๆเนาะค่ะเนาะ
แขนแขนเพราะว่าคือคันออกคันออกไปตะกอนมูคืออาจารย์คิดร่วมสูตรคำนวณ ออกไปก่อนหมู่มันสิซื้อบ่ได้
ค่ะ
เข้าใจว่า
มีมี
เข้าใจค่ะ
อ่า
ทั้งหมดจากสูตรค่ะ
แต่แต่แต่สูตรนี้สูตรนี้ของอาจารย์นะถ้าออกไปตอนนี้ก็อั้นแล้วนี่ เห็นว่า
อื
เด็ก
ม
เด็กอ่าพิชิตความรวย
ค่ะ
ออกไปก็อั้นเรียบร้อยเลย สูตรสูตรนี้เขายังเอาไปซื้อดีนี่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมไม่เคยพลาด
กรอบสี่เหลี่ยมไม่เคยพลาด
เนี่ย เดี๋ยวเมื่อย่านเมื่อย่านน่ะออกไปอั้นละเนี่ยเพราะฉะนั้น ชุดสรุปแขนแขนอาจารย์ถึงกักเอาไว้ไง
กักเอาไว้ฮะเพิ่งจะได้ทาย
ค่ะ
กักเอาไว้
ตั้งแต่ทีมนี้ทีมแรก
อ่าใช่แมน
สาธุ ไม่ใช่มื้อนี้ละ
ค่ะ
เมื่อนี้เพราะว่าช่วงพงสุดท้ายเลยเด้
จ้า โค้ง
ค่ะ
เมื่อนี้ก็สิบสามแล้วเนาะ
สุดท้าย จ้า ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยว่าว่าพรุ่งนี้ว่าจะออกแต่พอดีแอดมินอ่าทางช่อง YouTube เนาะมาฝาก เอฟ ซี ก็เลยออกมาให้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าออกไปแล้วคือจังสิตัวนี้ซื้อบ่ได้
ค่ะ
เห็นบ่ คือสูตรเดินดีสามปีแต่ว่าเลขประมูลก็แน่นอนอยู่แล้ว ซื้อบ่ได้ อ่า
คือว่าใจเลขข้อมูล
อ่าเนี่ยบัดที่นี่ ในสูตรของอาจารย์เนาะอ่าผู้มาไทยไม่ก็บ่เข้าใจนี่คือโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายค่ะท่านผู้ชม
เออคือรวมเลขเด่นแต่ว่าตามสูตรก็แล้วแต่ผู้ใดมัก แต่ว่าบางคนคนติดตามอยู่ในช่องนี้เด้ไม่เคยพลาด ช่องแต่ว่าก็สิหลายตัว
ค่ะ
บางงวดก็สิเหลือสองชุดบางงวดเหลือห้าชุดบางงวดเหลือสิบชุดแต่ไม่เคยพลาด
อาจารย์ อันขวาสามตัวโตดมาหลอกนะ
อยู่ข้างล่าง
อัน
สามตัวโต๊ด
จ้าเอามาหลอกไว้ถ้าไปเบิ่งบัดเวลาเพิ่น
สองสามหกเจ็ดเก้า
จ้า
เนี่ยบินสองสามหกเจ็ดเก้า ก็เป็นแนวทางดีพี่น้องก็แคปเอาไม่ซ้ำนี่เอาสาวเล่า
เดี๋ยวขออนุญาตใช้หน่อยด้วยค่ะ
อ่าอ่า
เวลาจะ
สาวลาวพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ถ้าเบิ่งลาว
เอาสูตรใครอยากได้สูตรอาจารย์ก็ ย้อนคิดเบิ่งเนาะอาจารย์ก็มีสูตรให้ค่อนข้างที่มากมาย
ค่ะ
เฉพาะเฉพาะตัวนี้รวมแล้วสิบเก้าสูตรเอง
ค่ะ
รวมแล้วสิบเก้าสูตรนี่จึงนำออกมา
มาคัดให้เหลือเน้นๆแต่หัวกะทิเลยเนาะค่ะ
แมน
ค่ะ
นี่นะคะ
แมนแมนเลยแมน
ก็คือโค้งสุดท้ายนะคะที่
โค้งสุดท้าย
รวบรวมมาแล้วคือลงทุนได้เลยงบหน่อยนะคะ นี่คือชุดนี้แล้วค่ะ
อ่าตามตามใจเขาสอบคนที่
อันนี้อันนี้เลขเลขง่ายยันบ่เนี่ย
แมนแมนเลขวันที่สิบหก
นะคะท่านผู้ชมอ่ะไล่สดให้เบิ่งด้วยพี่น้องอ่ะคลิปนี้นะคะ
สิบหกเดือนห้าสองห้าหกห้าคือว่า เอฟ ซี ที่เข้ามาดูใหม่ก็ใจเย็นๆอย่าเพิ่งใจร้อนเพราะอย่างสลากออกเลขรางวัลนี่เดือนหนึ่งสองครั้งเนาะ
ค่ะ
ครั้งแรกเราเบิ่งไปก่อนดูไปก่อนครั้งที่สองเรามั่นใจเราค่อยว่า <laughs> บางทีเราลงทุนในครั้งแรกผิดหวังเนี่ยแต่
ค่ะ
ค่ะ
ผิดหวังไม่เป็นไรครั้งที่สองกองสลากก็ออกเหมือนเดิม
ค่ะ
<laughs> เรามี
อาจารย์คือว่า
เรามีจิตใจสู้ซะอย่างแต่ว่า เอฟ ซี เขามาใหม่ก็ติดตามมึงสักก่อนว่ามีความเป็นไปได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
กันยัง
จะเฝ้าไปใจห้อน
กันยังบ่มั่นใจเนาะค่ะ
อ่าอ่าเพราะว่าจังจังช่องอ่าอย่างก่อน
เจตูค่ะ
เจตูหรือว่ามนตการนี่หรือว่าช่องหลายๆที่คนมาไทยคนก็เข้าใจในแนวทางอันนั้น
ค่ะ ค่ะ
เอฟ ซี สามารถติดตามแต่ละสูตรได้แล้วคือเพิ่นเบิ่งมาก่อนอ่าผู้เขามาใหม่อ่าก็ใจเย็นๆสักก่อนแต่ว่าคันมีเลขชื่นชอบก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะอ่าอาจารย์ก็ขอให้ร่ำรวยให้โชคดีมีชัยสุขคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มื้อนี้พิเศษเลย <laughs> สาวลาวสาวน้อยสาวไทยสาวออมสินทกสก็อยู่นี่นะ
มาถึงมือได้อพี่น้องอาจารย์เฮ็ดไปแล้วเบิดแล้วว่าซั่น
อ่า อ่าเนี่ย พอดีว่าสิให้มื้ออื่นพอดีทีมงานทางช่อง
โอ้
YouTube มากก็เลยนี่ออกมาให้เพราะว่า
สรุปโค้งสุดท้าย
ถ้าถ้าเลขออกจากอาจารย์ไปแล้วค่อนข้างสิเป็นเลขอันเลขกันอ่าสิเป็นเลขอันเลขกัน
เป็นเลขดังไปเลยเนาะค่ะเนาะ
อ่ะเพราะว่าก็เลยเอาเอาไปส่งโค้งสุดท้ายนำ
เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอไว้นะคะ ตั้มพารวยนะคะ
เออ
ผู้ใดเข้ามานะคะ ติดตามในซองนี้ก็แคปหน้าจอไว้เด้ออันนี้เลขเอ่อหวยรัฐบาลวันที่ สิบหกพฤษภาคม
อ่า
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เป็นแนวทางไว้นะคะ ชอบกระจัดคัดกระพานด้วยค่ะ
จ้ะเอาพี่น้องทางช่องโกพารวยเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะสามตัวตรง
ให้เบิ่งสามตัวบนด้วยค่ะ
อันนั้นเป็นโค้งสุดท้ายแท้สุดเลยพี่น้อง แล้วก็มองนี้ก็เป็นอันที่เห็นนี่เป็นสามตัวโต๊ดเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็คือสีหูจักดีอยู่ดอก
สามตัวโต๊ด สามตัว
ปูซีหาสามตัวโต๊ดเข้าทุกงวดเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เจตูฝากพี่ฝากน้องไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะสำหรับทางช่องโกพารวยค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะมนทการพาด้วยไผ่เจ็ดตู่บอกเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
เอา มนทการฉี่ข้านพี่น้อง <laughs> มนทการฉี่ข้าน
เมื่อย หมดมื้อ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับเอ่อไล่นี่เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเก่าหน้าที่ภายในหอดสิบพี่น้องอีกจักหน่อยก็เด้อ
<laughs>
เราให้ฟังอีกก่อนนะคะโค้งสุดท้ายนะคะท่าน
เอาเว้าให้เพิ่นฟัง
เนี่ยเอา
ผู้ชม
เอฟ ซี ที่บ่มีแนวทาง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่เด้
เขามาใหม่ติดตามนี่เนาะอันนี้สิไล่ให้เบิ่งแต่สามงวดให้หลังเนาะออกวันศุกร์เลขออกหกหนึ่งแปดอันนี้อาจารย์ขอสามตัวเนาะมนต
อืม
ค่ะ
การเนี่ยมาทายอยู่
ค่ะ
จ้าจ้า
หกหนึ่งแปดนี่เนาะ
ค่ะ
งวดเมื่อ
แล้วก็เจตูกับมา
แม่นค่ะแม่น
งวดหกหนึ่งแปดบ่ค่ะ
หกหนึ่งแปดนี่สามตัวตรงเลยเด้ของอาจารย์สามตัวตรง
ค่ะ
แต่ว่าอยู่ในชุดโต๊ดนี่ละ
จ้าจ้าอยู่ในชุดโตดเลยค่ะ
แต่ขีดเส้นในสามตัวตรง อืมข้างล่างออกศูนย์หนึ่งเนาะออกหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์กะเข่าบนล่าง มางวดวันเสาร์ที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นกะข้างบนออกเก้าหนึ่งเก้ากะอ่าชุดโต๊ดก็หลุดไปเพราะว่าเป็นเลขหาม
ค่ะ
ข้างล่างออกห้าแปดเนาะอ่า
ค่ะ
ค่ะ
ห้าแปดบาทมางวดที่ผ่านมานี่ แนวทางออกวันจันทร์ข้างบนออกหกสี่สองกับเขาชุดโต๊ดอาจารย์เนาะ
ค่ะ
อาจารย์ไปตัดตัวตรงออกเสียดายแต่ว่าอยู่ในชุดโต๊ดมีมาในข้างล่างก็ศูนย์เก้าบัดงวดนี้เลขออกวันจันทร์เหมือนเดิม ก็นำไปพิจารณาได้สำหรับ เอฟ ซี ที่มาติดตามใหม่เนาะก็
ค่ะ
ให้เลือกเอาอยู่ในตรงนี้เราเลือกสักตัวสองตัวให้เราชอบ หรือว่ามีเลขดีเลขเด่นไผนอนบ่ฝันฝันบ่แม่นก็มาติดตามเบิ่งอยู่ในนี่เลือกเอาไปสักชุดหนึ่งเนาะพี่น้อง
ค่ะ
อ่าเป็นบนเป็นล่าง ไม่ใช่ว่าจะเดินดีเข้าตลอดหรอกบางครั้งก็ไม่เข้าเลย บางครั้งเข้าแต่ล่าง บางครั้งเข้าแต่บน แต่บางครั้งก็สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่าง แต่ที่ผ่านมานี้ก็ยังไม่เคยหลุดเนาะ
จ้าจ้า
อ่าตั้งแต่ทายกันมากก็ยังไม่เคยหลุดที่ทางทีมงานเพิ่นมา
ค่ะ เอาพี่น้องเป็นแนวทางไว้นะคะ
ก็ แคปเอาไว้อ่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ
อืม
ขอให้สุขโชคมันหมานสุขหูทุกคนเด้อ สาธุ สาธุ สาธุเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอดขอลงก็เด้อพี่น้อง